แม่คอมมี่ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนอยู่ทุกๆประเทศที่เข้าฮับชมคลิปวิดีโอเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอมกะตื่นเต้นตื่นตาแล้วก็ตื่นใจอีกแล้วพี่น้อง มาเจอดงเห็ดปวกไก่น้อยอยู่แคมห้วยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกที่กำลังบานพอดีพอดีพี่น้อง บ่ทันได้บานแฮงแล้วก็บ่ได้จูมเนาะ มาพบมาพ้อกันในคลิปนี้ รับรองว่าแต่ละคนเห็นนี่ต้องว้าวแท้แน่นอน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปเก็บเห็ดนำกันเนาะพี่น้อง จุ่มแรกพี่น้อง แม่คอมจะพาทัวร์เบิ่งให้รอบๆก่อนแล้วค่อยมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะหลายขนาดใด พุ้นน่ะ ป๊าดโต ดงเห็ดปวกไก่น้อยแท้ๆเลย โอ้ย จุ่มนี่บ่งามปานใดพี่น้อง จุ่มนี่ นี่พี่น้อง งามพอควร มาทางนี้อีกพี่น้อง โอ้โหย สุดยอด สุดยอด ยังบ่หมดเท่านี้พี่น้อง พุ้นน่ะ ยังมีจุ่มนี่อีก จุ่มนี่ก็งามบ่แพ้พี่น้องเอ้ย ลุยเนาะพี่น้อง ตัดเลย เดี๋ยวดึงขึ้นมาแล้วเอามีดตัดก็ได้ จุ่มขึ้นมาแบบนี้ ติดตามรับชมว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายปานใดพี่น้อง ดอกจิ๋วแต่แจ๋ว ประชากรนี่หลายพันดอกเลยแหละ มาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกันพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้หลายบ่พี่น้อง ก็สิเก็บฟ้าวฟั่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาตัดตีน ยุบเลย คันสิยุ้มๆ เอามาเก็บอยู่บ้านกะ เมือตัดตีนอยู่บ้านกะสิจับหลายเถื่อ มันสิเสียเวลาพี่น้อง เห็ดเพิ่นสิเละก่อนเนาะ ป๊าดโตพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจแต่เก็บบ่ไหว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเห็ดออกพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดเผิ้ง ฤดูเห็ด ฤดูหน่อไม้ มามื้อวานนี่มาหาหน่อไม้พี่น้อง ในนี่แหละ กำลังเห็นเป็นไข่อ้นขาวๆ แม่น้องคอมคิดว่าขี้เลื่อยบ่วะ ผู้ใดมาเลื่อยไม้คืออ้นขึ้นมาแนวนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาพอแม่นไข่เห็ดปวกไก่น้อย แม่น้องคอมก็เลยเห็นไว้แต่วานนี่ล่ะพุ้นเนาะ คันแม่นฝนตกมื้อคืนนี่เละเบิดเลย อันนี้แต่ฝนบ่ตกซื่อๆ เวลาเฮาตัดตีนออกแบบนี้แล้วพี่น้อง เวลาเฮาไปล้างน่ะ จะล้างง่ายเนาะ มีแต่ซาวๆ เอาเลย เพราะว่าขี้ดินติดบ่หลายเด้ จุ่มนี่บ่ค่อยอยากงามปานใดล่ะพี่น้อง จุ่มนี่ดอกเพิ่นยังแข็งดีตั๊ว พี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวพี่น้อง บ่มีมือกล้องมื้อนี้ พ่อคอมไปตัดต้นกล้าให้งัวกับลูกชาย เพราะว่าคนในบ้านเพิ่นมาให้ไปตัดเอาก้ามาให้งัวเด้อว่าซั่น ก้าเหลือนาแล้วประมาณอยู่สามตาพู้นว่าซั่น พ่อคอมเพิ่นก็เลยรีบ อัน อิหยังเกาะ เร่งรีบ ฟ้าวไปเอามาให้งัวเจ้าของกินว่าซั่น พี่น้อง มา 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 มาพี่น้อง โอ้ย เครือกระแดงสิมาหาเห็ดขาไปแล้วนี่ เบิ่งดู โต เก็บมันมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ยุบยุบเลย ยุบตัด ยุบตัดเลยพี่น้อง แม่น้องคอมก็สิบ่เงยเบิ่งกล้องเด้อพี่น้อง เก็บเห็ด จนลืมคาวว่ามีเห็ดปวกไก่น้อยในนี่พี่น้อง เห็นไว้เพิ่นลืมคาว ก็แม่นเฮามาเจอตอนเพิ่นตุ้มๆ น่ะ ป้า ตัวเตสิดอกแข็งค่ะขนาดเลย ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง เก็บเห็ดปวกในมื้อนี้ก็บ่เอาหลายพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็พอกินเลยพี่น้องเอ้ย เมือให้เฒ่าแม่เพิ่นหมก หรือว่าเพิ่นอุเนาะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นมัก เพิ่นมักแบบใดก็เฮ็ดกินแบบนั้น ถือว่ามาฮอดนี้แม่น้องคอมก็สิได้ปิดคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ถ้าว่ามักคลิปวิดีโอในช่อง อันน่ะ คอมมี่ลูกชาวนาก็ขอฝากพี่ฝากน้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อน กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆ ไปของช่องพวกเฮาเนาะพี่น้อง จั่งใดกะฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องของลุงป้าน้าสาวเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้อยู่นำกันไปโดนๆ เนาะพี่น้อง ถ้าว่ามีคำอยากตำหนิติชม หรือว่าอยากอันใดอยากแนะนำเนาะพี่น้อง กะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง แม่น้องคอมกะสิทยอยตอบตามทีหลังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังการดำไฮ่ดำนาแหน่ เมาลุยหาเห็ดแหน่พี่น้อง แต่ว่าคลิปดำไฮ่ดำนาเฮาในปีนี้เฮาบ่ได้ค่อยลง บ่ได้ค่อยถ่ายพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นหาอยู่หากินหลายกว่าเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี